การสตาร์ทรถ เหยียบเบรก แล้วก็กดปุ่ม เหยียบเบรกค้างแล้วก็กดปุ่ม หนึ่งครั้ง เครื่องยนต์จะทำงาน แล้วก็มากด ปิดตรงนี้ เพื่อไม่ให้เครื่องยนต์ดับระหว่างเวลาจอดติดไฟแดง มันจะมีตัว A ขึ้นตรงนี้ ทีนี้ก็ เวลาเข้าเกียร์ก็เหยียบเบรก แล้วก็ดึง กดปุ่มตรงนี้นี่มันจะมีปุ่มตรงนี้อ่ะกดค้าง แล้วก็ดึงลงมา หนึ่งครั้งเป็นเกียร์ถอยหลังมันจะขึ้นอย่างนี้เกียร์ถอยหลัง ดึงอีกหนึ่งครั้งมันจะเป็นเกียร์ว่าง เกียร์ว่างเราดูตรงนี้ก็ได้ว่ามันจะเป็นตัว N อันนี้ดึงอีกหนึ่งครั้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น เกียร์ ออโต้เกียร์ D ตัว D ก็จะขึ้นมาตรงนี้ ครับปุ๊บก็ปล่อยมือปล่อยเบรกแล้วก็เหยียบคันเร่ง รถก็จะออกตัวเลย